ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ในยุคที่ควบกึ่งหนึ่งของมารที่จะครองศาสนา และอีกควบกึ่งหนึ่งของเทวดา การที่โยมไม่มีมนตรา วิชาติดตัวเลย จะลำบาก โรคภัยก็ดี ภัยพิบัติก็ดี มันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นให้โยมเจริญเมตตา อธิษฐานจิตบทนี้ไว้นะ อันว่ากามนี้ผู้ใดไปข้องแล้วไม่ต่างอะไรกับไฟที่มาเผาลนจิตใจ คำว่ากามจะเป็นโทสะก็ดี โมหะก็ดี โลภะก็ดี ที่เกี่ยวเนื่องทั้งหลายนี้ นั่นก็คือความหลง คือความพอใจยินดีในอัตตาอยู่ ผู้ใดที่ยังไม่ได้วางอัตตา เท่ากับผู้นั้นยังถือคบเพลิงคบไฟอยู่ ย่อมมีความร้อนเป็นธรรมดา ดังนั้นควรสละควรปลง ควรเจริญเมตตาให้มาก คนที่มีเมตตามากเป็นอย่างไร ก็คือคนที่เขาปล่อยวางได้ นั่นเรียกว่าเมตตา ขอให้จำไว้ว่าแม้เรานั้นจะไม่อภัยให้กับผู้ใด กับคนที่เขาทำวิบากกรรมกับเราก็ดี ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่อภัยเขา แต่วิบากกรรมที่เขาทำนั้นก็มีมากเพียงพอแล้ว เราจะไปซ้ำเติมเขาอีกหรืออย่างไร ในขณะนี้ขอให้โยมมาเจริญเมตตา อธิษฐานให้มาก ในบทที่ฉันให้โยมไป ได้ไปเจริญเมตตากันบ้างหรือเปล่า ที่ว่า พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ทุกรูปทุกนาม ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงอย่าได้อาฆาตพยาบาท เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลาย ทั้งสิ้นเทิน พุทธังอโหสิ ธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ กรรมใดๆ ขอให้ยุติด้วย พระสัมมาสัมพุทโธ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานัง ปัจจโยโหนตุ ในขณะใดที่โยมจะอธิษฐานจิตบารมีภาวนาบุญกุศลอันใดหรือจะอุทิศบุญกุศลใดขอให้โยมเจริญภาวนาบทนี้ก่อนบทนี้เมื่อเราอธิษฐานแผ่เมตตาแล้วเราก็อธิษฐานบุญกุศลและบารมีได้การอธิษฐานแผ่เมตตาด้วยบทนี้เป็นการเปิดทางให้สัพพวิญญาณทั้งหลายทั้งโลกมนุษย์มารฝ่ายโลกมารเทพเทวานรกภูมิก็ดีให้เขาได้รับรู้ว่าเรานั้นจะไม่มีความอาฆาตพยาบาท และบุญกุศลอันใดที่เราตั้งจิตอธิษฐานกระทำไปแล้วก็เป็นไปเพื่อสันติเพื่อความไม่เบียดเบียนเพื่อความเมตตาเพื่อความกรุณามุทิตาเหล่านี้และกรรมอันใดที่เราทำเพื่อให้ยุติในกรรมเพื่อไม่ให้เกิดการจองเวรอาฆาตเกิดขึ้นเพื่อเป็นการตัดกรรมในกระแสวิบากเพื่อไม่ให้เวรหรือวิบากกรรมในผู้ใดภัยใดทั้งหลายเข้ามาเบียดเบียนอย่างนี้แลจึงจะเรียกว่าเหมาะแก่ยุคสมัยนี้ที่สุดไม่ต้องยาวจนเกินไปและก็ไม่สั้นจนเกินไป และน้อมจิตของเราเข้าถึงความดีเข้าถึงความสงบได้ง่ายก็ขอฝากไว้ในขณะใดที่โยมอธิษฐานทำอะไรเจริญกรรมฐานก็ดีหรือจะกรวดน้ำแผ่บุญกุศลก็ดีขอให้โยมแผ่บทนี้ไปก่อนเอาเป็นด่านหน้าลงไป ขอให้โยมเข้าใจว่าในโลกธาตุนี้ไม่ว่าจะเป็นอากาศลมฟ้าลมฝนก็ดีตอนนี้เป็นพิษไปเสียหมด ดังนั้นการที่เราจะมีภูมิต้านทานเราจะต้องมีภูมิต้านทานทั้งภายนอกและภายใน ภายในคือกุศลที่จะรองรับภายนอกคืออะไรก็คือการเจริญแผ่เมตตาออกไปนี้แล เรียกว่าการแผ่ออกไปเพื่อเป็นการปรับภูมิต้านทานยับยั้งเพื่อไม่ให้วิบากกรรมผู้ใด ภัยใดก็ดีเข้ามาเบียดเบียนบีทาเราเข้าใจไหม ดังนั้นแล้วในยุคนี้มันจะควบกึ่งหนึ่งของพวกมารที่จะมาครองศาสนาควบกึ่งหนึ่งของเทพเทวานั้นพวกโยมไม่มีมนตราไม่มีวิชาติดตัวเลยก็จะลำบากเพราะโรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้มันมากับอากาศก็ดีมาจากพระพายก็ดีมาจากพระเพลิงก็ดีคือความเร่าร้อนมาจากน้ำจากอากาศเหล่านี้เรียกว่าโลกธาตุทั้งนั้น ถ้าเราแผ่เมตตาไปเสียก่อนที่เราจะเจริญความดีเจริญกุศลแล้วมันย่อมทำให้มีอานิสงส์เพราะอานิสงส์ของความเมตตานี้มันจะเป็นเกราะป้องกันภัยให้เราฉันก็ขอฝากไว้แม้ว่าโยมจะไม่มีเวลามากจะมาสวดมนต์จะมาเจริญพระคาถาชินบัญชรก็ดีจะกี่จบก็ตามตามอัธยาศัยแล้วก็ขอให้โยมแผ่เมตตาบทนี้ลงไปเสียก่อนเข้าใจไหม ไม่ว่าโยมจะมาเจริญกรรมฐานก็เช่นเดียวกัน หรือจะไปที่ไหน เมื่อโยมได้เหยียบธรณีแล้ว ก็ขอให้อธิษฐานในพระแม่ธรณี แล้วแผ่เมตตานี้ลงไป ให้คุ้มครองดูแลปกปักรักษา เป็นทิพยานในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในขณะนี้ ขอบุญกุศลนี้จงเกื้อหนุนเป็นไป ปกปักรักษาอนุเคราะห์อนุบาล ให้ตัวเราพ้นจากเพศภัยทั้งหลาย ให้อธิษฐานไป บุญกุศลที่เราแผ่ไปนี้แล เมื่อเราแผ่ออกไปแล้ว ยักษ์มารภูตพรายใด ที่เขาได้รับความทุกข์ร้อนอยู่ ที่เขาคิดว่าเรานั้นจะเป็นภัยต่อเขา หรือเรานั้นแลเคยมีวิบากกรรมกับเขาแล้ว เมื่อเราได้แผ่เมตตาบทนี้ลงไป จะทำให้จิตเขานั้น วิญญาณเขานั้น เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ไม่เร่าร้อน เมื่อนั้นเขาจะรู้ได้ว่าเรานั้นเป็นมิตรแล้ว เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นแล้วใครไม่เห็นค่าของบุญนี้เมื่อไหร่ ชีวิตหาความเจริญไม่ได้ หรือจะไปเห็นคุณค่าในตอนชีวิตไม่เหลือแล้ว คือมันจะไม่ทันการ จะไปต่อแพตอนภัยจะมา น้ำจะท่วมมันไม่ทันแล้ว ขณะที่เราทำอยู่นี้ เขาเรียกว่าต่อแพ เขาเรียกว่าตัวที่รองรับบุญกุศล เมื่อภัยมันมา เราก็ยังมีบุญนี้รองรับ ถึงเราจะตก เราจะเกิดเพศภัย อย่างน้อย หนักมันก็จะยังเป็นเบา เข้าใจไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ข้อคิดจากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ